พาดพาดเอ็นผู้สาวอยู่ข้างบ้านครับพี่น้อง มีผู้สาวคนหนึ่งอยู่ข้างบ้านครับ แนมเบิ่งแหน่ผู้ใดเนาะ ล้างรถไอ้ลูกสาวที เฮ็ดหยังอะยาย ที่แท้คือสาวดาวสาวอุดร ล้างรถไอ้ข่อยดิ ลมพัดแห้งเลยครับพี่น้อง จะล้างรถไอ้ข่อยดิ คักเนาะ สาวขโมยเงินอยู่เนาะ นี่ดอกจำปามัน สุดยอดเยี่ยม <laughs> อันนั้นดอกดาวเรือง อันนี้ดอกจำปาครับ อันนี้ไม่ได้สาวแดนดอกจำปาเด้ออันนี้สาวอุดร อันนี้สาวดาวเรืองอยู่อุดรครับบ่แม่นสาวแดนดอกจำปา ฟ้าขยันคักเนาะ มีหม่องที่ให้พี่พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมีหม่องที่พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับมองนี่ครับ นี่มองนี่ครับ มองตั้งวงยามแมลงครับพี่น้องนี่มองตั้งวงยามแมลง พี่น้องเบิ่งเลยนี่เตรียมมาแล้วครับ ยามแมลงครับ โอ้ยสุดยอดครับ นี่แหละครับพี่น้องบ้านน้อยๆของบังครับ ก็ได้ปอนเองกับลูกสาวเป็นคนปอน เขาทั้งนี้ออกทั้งพุ่นเลยครับ อันนี้เป็นห้องของผ้าใส ห้องนี้เป็นของผ้าใสครับ ลูกสาวตัวน้อยๆเก้าสิบห้ากิโล นี่แหละครับพี่น้อง อันนี้ห้องครัวเด้อห้องครัวครับ อันนี้ห้องครัว ครับเป็นครัวน้อยๆที่กันเลยครับพี่น้อง เนี่ยที่ครับสี่สิบกว่าตารางวาแล้วครับ อันนี้ไม่ต้องเว้านะครับเด้อเป็นห้องน้ำครับ <laughs> ห้องน้ำไม่ต้องเบิ่งหลายก็ได้ครับ อันนี้หมองครัวครับพี่น้องนี่แหละ อันนี้ไม่ต้องบอกเลยพี่น้องเรื่องว่าตู้เย็นครับมันตู้เย็น อันนี้ก็ไม่ต้องบอกเลยครับเด้อว่านี่เป็นตู้กับเขาครับ นี่เป็นตู้กับเขาเขามาทางนั้นก็ออกทางนี้ได้ครับพี่น้องออกทางนี้ได้เลยครับ นี่ครับ ออกทางนี้ได้เลยนี่เป็นคืนออกมา ทางนี้ครับพี่น้อง แล้วก็มาเข้าทางนี้ครับพี่น้องครับ แล้วก็มาเข้าทางนี้ ผู้ใดอยู่ห้องน้ำ หมาเปล่าเฮ็ดหยังนะลูก หมาเปล่าว่าไปเรียนพิเศษที่มันนี่ อันนี้ก็เป็นตู้เย็นนะครับ อันนี้ก็เป็นตู้เย็นอีกลูกหนึ่ง นี่อันนี้ก็เป็นฟริงครับผมมันนี่มองชงกาแฟมองอย่างนี้ครับอยู่มองนี่เลยครับพี่น้อง นี่ครับ ออกทางนั้นก็ออกทางนี้ได้ครับพี่น้องออกทางนี้ได้เลยครับ ออกทางนี้ครับ นี่ครับออกทางนี้ได้เลย เขาทางนั้นก็บอกทางนี้อะไรเป็นหน้าบ้านครับพี่น้องครับ
ไปไกลจาก
นี่แหละครับพี่น้อง
ขอจงคุ้มครอง บ่ต้อง
นี่ครับพี่น้องรับแขกที่มองนี่ครับพี่น้องครับ
ย้อนมันสร้างความขัดสน ต่อคนที่
มาหลังน้อยๆก็ปริยูครับพี่น้องปริยูเอาผู้ใดนอนอยู่นี่นี่
ส่งแห่งใจ
นะ
ฝากเสียงเพลงไปถึงทุกภาคส่วนที่มีน้ำ
เป็นจังซี่แหละครับพี่น้องบ้านหลังน้อยๆ
ช่วยเหลือสังคมในทุกเหตุการณ์
อันนี้ก็ห้องคุณเดียวครับ
ใจฝ่าฟัน
นี่อันนี้ อันนี้ห้องบังเลยครับพี่น้องอันนี้ห้องของบังครับ มองที่ไรเอ้าเข้ามาทางนี้ตอนไหนเจ้านี่ ป้าดคักเนาะ โอเคครับพี่น้องทำนี้เด้อพี่น้องเด้อ แค่นี้ก็ดีใจแล้วครับพี่น้อง ความสุขอยู่ที่ใจครับ ความสุขคนเราอยู่ที่ใจครับ บ่ต้องหวังหยังหลาย แค่พอได้อยู่ได้กิน บ่ลำบากยากเข็นหลายครับพี่น้องดีแล้วล่ะ ทุกคนก็ อยากไขว่คว้าหาความสำบายแหละครับพี่น้องแต่ก็ต้องทำใจครับ ชีวิตมันเลือกเกิดบ่ได้ครับ แม้แต่ปากกัดตีนถีบก็ต้องสู้ครับพี่น้อง ชีวิตเกิดมาสู้ครับ สู้กับสู้ก็คือกันเลยครับพี่น้อง อย่าท้อถอยเลยพี่น้องเด้อความสุขที่เขามี ในสำนีคดีใจแล้วครับพี่น้อง ถึงว่าบ้านจะหกไปหน่อยเขาอย่าว่ากันเด้อพี่น้อง บ้านจะรกรุงรังครับ พี่น้องคงจะบ่ว่ากันเนาะ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับที่เข้ามาเบิ่ง